รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดนนทบุรี สภ.บางศรีเมืองเปิดบริการแล้วห้องน้ำติดแอร์ แห่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบห้าจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ว่าทางสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองได้มีการปรับปรุงห้องน้ำชายใหม่ เพิ่มความทันสมัย สะอาดและไฮไลท์อยู่การติดแอร์เครื่องปรับอากาศภายในห้องน้ำชาย เป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการ สถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองเป็นอย่างมาก โดยมีนายนิทัศน์วงศ์บุญนาค ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง พร้อมด้วย พันตำรวจเอกสมชายแจ้งธรรมา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ดรศิริศักดิ์เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์หรือดรประธานชาติ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คณะกรรมการตรวจสอบและติดตาม การบริหารงานสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ประธานที่ปรึกษาของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง และคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง กตตร นำสื่อมวลชนดูห้องน้ำที่ปรับปรุงใหม่ สะอาดทันสมัยมีการติดเครื่องปรับอากาศ ภายในห้องน้ำซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี พร้อมเปิดให้บริการสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการ ด้านนายนิทัศน์วงศ์บุญนาคประธานกตตรสภ.บางศรีเมือง กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ทางคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ร่วมด้วยช่วยกันปรับปรุงห้องน้ำชาย แต่ก่อนสภาพห้องน้ำชายมีสภาพทรุดโทรม จึงมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการทาสีเปลี่ยนสุขภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีการติดแอร์หรือเครื่องปรับอากาศภายในห้องน้ำ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการ ภายในสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ในการเข้าห้องน้ำและต้องขอขอบพระคุณทางกตตร ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง ขอบคุณที่ปรึกษา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มาร่วมด้วยช่วยกันปรับปรุงห้องน้ำใหม่ ให้มีความทันสมัยสะอาดและพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนที่มีติดต่อราชการ นอกจากนี้อนาคตข้างหน้าจะมีการปรับปรุงห้องน้ำหญิงและมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศภายใน ห้องน้ำหญิงเช่นกัน จะมีการปรับปรุงเร็วๆนี้และฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บางศรีเมือง ที่มาติดต่อราชการ สามารถใช้บริการห้องน้ำติดแอร์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี